สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับพ่อค้าปาท่องโก๋เนาะในช่องอาทิตย์ Channel เนาะ วันนี้ก็จะมา ไม่ใช่มาที่ ไอหลัง คลิปที่แล้วเนาะที่พ่อค้าบอกว่าไม่แนะนำให้ ใช้เครื่องนวดแป้งเนาะ วันนี้ก็จะมา พูดคุยกันอีกครั้งเนาะหลังจากที่พ่อค้าได้ทำคลิปไปว่าไม่แนะนำให้ใช้ เพราะว่ามันจะเหนียวอะไรจะเหนียว แล้วก็พ่อค้าก็ได้ถามไปว่าถ้าหากท่านผู้ชมท่านไหนที่ใช้เครื่อง ถ้ามันใช้ได้ยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันนะครับพอดีมีท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์มาเนาะ ครับคอมเมนต์มาว่า สามารถใช้ได้นะครับ เครื่องเนาะสามารถที่ใช้ได้ นี่เป็นแป้งเก่านะครับ
แป้งเก่าเราจะใส่ถุงมาอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม
แป้งเก่าพ่อค้าจะใส่ถุงมานะครับ
ส่วนที่ในถังก็คือจะเป็นแป้งใหม่นะคะ เพราะว่า
ที่ใส่ถุงเพราะอะไร เพราะว่า เราจะต้องเอาใส่ตู้ไว้นะครับ ตู้เย็น
ตู้เย็นเรามันเล็กเนาะเราใส่ทั้งถังไม่ได้
แล้วก็ไม่แนะนำด้วยนะครับ ใส่ทั้งถัง
ต้องใส่ในถุง
เวลาเรามาเทอย่างนี้มัน เทลำบากนะครับ ถ้าเป็นแป้งเก่า
ค่ะ ตามที่พ่อค้าบอกเลยนะคะ เพราะว่าแม่ค้าไม่ได้เป็นคนเก็บแป้ง
แล้วก็ ข้างหน้าแป้งมันจะแห้งด้วยนะครับ ถ้าเราใส่ไปทั้งถังนะ จะแห้งด้านหมดเลยนะครับ แข็ง แนะนำใส่เป็นถุงอย่างนี้เอา อันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง ที่เครื่องนวดแป้งนะครับ นวดแป้งเนาะ มา พูดเรื่องเครื่องนวดแป้งแล้วก็จะมาทอดปลาให้ดูนะครับ สักหนึ่งแถว
ค่ะ ทอดแป้งเก่าให้ท่านผู้ชมดูเนาะ
ใช่ สรุปแล้วใช้ได้นะครับ เนาะมีท่านผู้ชมแนะนำมานะครับท่านหนึ่งว่าใช้ได้ตอนนี้ก็ใช้อยู่แต่ ให้เป็นหัวนวดหัวเป็นหัวของตะขอนะครับ เป็น ใช้หัว ตะขอนะครับ ใช้นวด แล้วก็นวดไม่ต้องนานอย่างนี้นะครับเนาะให้ท่านผู้ชมแนะนำมา นวดไม่ต้องนานนวดสัก5 นาทีนะครับตอนนี้ เขาก็ใช้อยู่เพราะว่าใช้มือนวดไม่ไหวนะครับ ที่แนะนำเลยก็คืออย่านวดนานนะครับเนาะที่ใช้เครื่องนวด ไม่ว่าใช้มือนวดหรือเครื่องนวดนะครับ แป้งปาท่องโก๋อย่านวดนานนะครับ นวดประมาณ5 นาที
พ่อค้าลูกค้ามา
ฮะ
ลูกค้ามาแป๊บนึงนะพ่อค้าจับให้
ขายไปขายไปนะครับท่านผู้ชม เนาะไม่ว่ากัน นี่ ก็แบบที่พูดนะครับ หลังจากที่พ่อค้าได้ลงคลิป แนะนำไปแล้วก็ถามไปก็มีท่านผู้ชมนะครับ ตอบเข้ามา
แล้วท่านผู้ชมได้บอกไหมพ่อค้าว่าใช้สูตรเดียวกับที่พ่อค้านวดหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้บอกนะครับเพียงแต่ เขาแนะนำมาว่าใช้ได้ แต่ใช้เป็นหัวตะขอ หัวตะขอเวลานวดก็นวดให้ประมาณสัก5 นาทีก็พอนี่นะครับ อย่านวดนาน ก็เหมือนสอดคล้องกันกับที่พ่อค้าเคยบอกนะครับเนาะว่านวดแป้งปาท่องโก๋เนี่ย นวดสัก4-5 นาทีก็พอนะครับ ไม่ต้องนวดนาน ก็สอดคล้องกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะนวดมือหรือว่านวดเครื่องนะครับ เสียงก็จะดังหน่อยนะครับท่านผู้ชม
อยู่ตลาดเนาะ
ตลาดเนาะ
ตลาดก็จะมีคนพูดคุยกันลูกค้ามาอีกแล้วพ่อค้าช่วยแม่ค้าจับกล้องหน่อย
อย่าเพิ่งรำคาญนะครับท่านผู้ชม
แล้วช่วงวันมาค้าไปทำบุญที่ไหนกันเมื่อวานวันมาค้า
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่ก็จะเป็นน้ำขิงนะฮะ โอ้ ลูกค้าเรา ดื่มเพื่อสุขภาพ นี่ก็ ปลาก็จะหมดแล้วเมื่อกี้พ่อค้าก็ทอดไว้เยอะอยู่นะครับพอดี มีลูกค้ามาซื้อไป200นะครับ200 ครับ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อยากจะสอบถามเรื่องอะไรมีปัญหา เกี่ยวกับตรงไหนนะครับ ถามเข้ามาได้ แป้งเก่าเนาะแป้งเก่าปลาเก่า มันก็จะ เละหน่อยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะสังเกตดูง่ายๆเนาะเนื้อมันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่
มันจะเละ
ก็คือมันจะเละอะค่ะ ตลาดเราก็จะคึกคืนเต็มไปด้วยแม่ค้านะคะ ไม่ใช่เต็มไปด้วยลูกค้านะท่านผู้ชม ก็จะมีเสียงแทรกเข้ามาด้วยเนาะ ยังไงก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะ
ครับ พ่อค้าไม่ได้ถ่ายในห้องครัว
ถ้าถ่ายในห้องครัวหรือที่บ้านอะไรอย่างนี้มันก็จะเงียบหน่อย
เป็นทำใช่ทำอะไรแบบ สวยๆจะฉากสวยๆถ่ายให้ดูอย่างนั้นครับอันนี้พ่อค้าเป็น
หน้าร้านนะ
หน้าร้านนะครับพ่อค้าขายจริงๆนะฮะ <laughs> ไม่ใช่พ่อค้าจอมปลอม
พ่อค้าจอมปลอมหรือเปล่าเนี่ย <laughs>
เราทำขายจริงเราก็ต้องมาถ่ายที่ร้านนะครับทำที่ร้าน
ใช่ค่ะ ในบางคลิปท่านผู้ชมก็จะเห็นตอนไลน์แมนเขามาเอาเนาะ ไลน์แมน ไรเดอร์เขามาเอา นะคะ ก็ แต่พ่อค้าว่า ท่านผู้ชมที่แนะนำมาว่าใช้เครื่องได้นี่เขาน่าจะใส่น้ำมันด้วยหรือเปล่า เพื่อที่ว่า น้ำมันมันจะได้ไม่ต้องติดกับเครื่อง
ไม่รู้ อันนี้พ่อค้าก็ไม่รู้นั่นแหละ เหมือนที่พ่อค้าบอกไว้นั่นแหละสูตรของพ่อค้า พ่อค้าไม่แนะนำมันติดนะฮะ
เพราะว่าที่
มัน
พ่อค้านวดนี่มันจะติดกะละมังเนาะ
ใช่
ติดกะละมังแล้วก็ พ่อค้าจะมาใส่น้ำมันทีหลัง ค่ะก็ตามนั้นเนาะ
ไอ ยังไงก็ไม่รู้นะครับอย่างนั้นนะ
ท่านผู้ชมบอกว่าได้ก็คือได้ เพราะว่าเขาก็ทำขายอยู่
<laughs>
แต่เรื่องสูตรนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาสูตรเดียวกับเราหรือเปล่า นะคะ
นี่นะครับแป้งเก่า
ฟูเหมือนเดิม
แป้ง
สวยงามเหมือนเดิม
มันก็ต้อง ใช้ความสามารถหน่อยนะครับ <laughs>
อ๋อมันจะแตก มันจะติด เขี่ยเยอะมันก็จะแตกเนาะพ่อค้าเนาะ
ใช
ไม่เขี่ยเลยมันก็จะติดแบบเป็น
่
ลีบไปเลยอย่างนั้นนะคะ ท่านผู้ชม <laughs> จะกลายเป็นตัวเดียว มันไม่เป็นแฉกๆเลยนะคะ
ติดเป็นตัวเดียว
ค่ะ
พ่อค้าก็เคยสอนไปแล้วนะครับแป้งถ้าหากว่าแป้งมันเละเราจะปล่อยยังไงนะครับมีคลิปอยู่นะครับ การปล่อยแป้งที่มันเละๆนะครับ มันมีวิธีอยู่นะครับ ถ้าไม่งั้นมันเละเกินถ้าเรามาประกบคู่ปล่อยอย่างนี้มันก็จะเป็นตัวเดียวกันไปอย่างนั้นแหละครับ นะฮะ ก็วันนี้ก็ มาฝากมาพูดถึงเรื่อง เครื่องนวดแป้งเนาะ
มาให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องนวดแป้งเนาะ
ใช่ เผื่อท่านผู้ชมบางคนอยากจะซื้อท่านอยากจะนี้ก็
จะ ใช่
มีท่านผู้ชมนะครับ แนะนำมาแล้วว่ามันใช้ได้นะครับ
ว่าใช้ได้
มันใช้ได้
ก็ลองดูเนาะ
ตอนนี้เขาก็ใช้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
เนาะ แต่มีข้อแม้อย่างเดียวคือ อย่านวดนานให้นวดประมาณ5 นาทีนะครับเนาะที่เขาแนะนำมาก็ตรงกับที่พ่อค้าแนะนำไปเหมือนกันนะครับ นวดแป้งปาท่องโก๋เนี่ยให้สัก4-5 นาทีก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องนวดนานเหมือนแป้งโดนัทแป้งขนมปังแป้งอะไรนะครับเนาะ อันนั้นต้องนวดนานหน่อย ก็สอดคล้องกันนะครับ วันนี้ก็ มีเรื่องมาพูดคุยกันแค่นี้นะครับ เรื่อง เครื่องนวดแป้งนะครับ มาใช้กับ แป้งปาท่องโก๋นะครับเนาะ ก็พ่อค้าก็ได้ความรู้ขึ้นมานะครับว่ามันใช้ได้
ใช่ค่ะ ถึงจะขายมานานแต่บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะพ่อค้าเนาะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันใช่ครับแม่ค้า วันนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับปลาก็ใกล้จะสุกแล้วอีกหน้านึง
อีกนานหนึ่ง
หน้า A สุกไปแล้วยังเหลือหน้า B นะครับเดี๋ยว
<laughs>
ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อค้ากับแม่ค้าด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคัะ
สวัสดีคร บ